แดง สวัสดี
สวัสดีเจ้า วันนี้มาแอวสวนลำไย ในสวน ลูกใหญ่ดีเจ้า ทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย งามกับไอ้น้อง
แนะนำตัว
เนี่ย อันนี้ป้าเจ้าของสวนมาแอวสวนลำไย ลำไยกระนักนัก ลูกกระดกดก ลูกใหญ่ เอองามงามงาม
เจ้าของสวนบ่บ่บ่โปรโมทสวนเลยอ่ะเดินอย่างเดียว
หนึ่งเดี๋ยวช่อหนึ่ง ช่อหนึ่งเยอะมาก ดู เยอะไหม แกนใหญ่แกนใหญ่ แกนใหญ่แต่ยังเก็บบ่ได้มันไม่ได้ราคา ต้องฮือใหญ่กว่านี้ เออกว่านี้แล้วมันจะได้ราคาอันนี้ลูกมันน้อยอยู่
ยังเก็บไม่ได้ฝากบอกเขาด้วย
ยัง ยังเก็บบ่ได้เตีย ต้องให้ลูกใหญ่กว่านี้ ในสวน
เจ้าของสวนทำไมหน้าบูดจังคะ
อืมเนี่ย
นี่หน่อย
หนึ่งช่อ เยอะมาก เยอะมากแปดสิบห้าต้น จะได้ราคาหรือเปล่าปีนี้ นะ นู่นนู่นอีกต้นหนึ่งต้นนู้นก็ ต้นนี้ติดติดเยอะมาก แต่มันลูกเล็ก นี่นี่ ลูกใหญ่ใหญ่ โอ้ยร่วงหมดแล้ว
ต้นนี้ก็ลดนักนักนะเป็นอย่างบุลำไยบนแบบ
อืม โอ้ยหล่นปุกปักปุกปัก
ถูกฝนแล้วนะ
อืม ลูกใหญ่ใหญ่ลูกใหญ่ใหญ่ดูนี่ดิ พวงใหญ่นี่ มันร่วงเนี่ย
วันก็
โปรโมทไล่
เก็บไป
นี่ก็ลูกใหญ่ ติดเยอะ
ลูกโตหวานกรอบ
ลูกมันน้อยยังเก็บบ่ได้เตี้ย เนี่ย หนึ่งช่อ ลูกมันน้อย สิ้นเดือนนี้ถึงจะเก็บได้
ยกเอง ยกเอง
สิ้นเดือนนี้ถึงจะเก็บได้
ยุงจะอยู่ข้างในอ่ะยุง
งามก็
งามงามงาม
กับนักยุงกัดแข้งกัดขาใส่เกงขาสั้นมาลูก
นี่
อยู่ในสวนอะยุงลายมันเยอะ
งามมาก
นี่แหละที่สวนก็บอกไป
นี่แหละที่สวน นี่ ถึงดินเลย ขนาดค้ำแล้วเนี่ย ค้ำแล้วกิ่งอยู่ นี่ กิ่งเดียวเนี่ย ดูดิ นี่กิ่งเดียว <laughs> กิ่งเดียว กิ่งเดียว
เฮ้ยหักแล้วแม่
หักหรอก กิ่งเดียว เก็บลูกใหญ่ๆกิน กิ่งเดียว
อันน้ำหมอน
นี่เจ้าของสวนกัน
อืมอันนี้เจ้าของ
เจ้าของสวนดูหน้าบูดสิ
นั่นเจ้าของสวน
สวยไหม
ไม่ยิ้มเลยอ่ะ
ร้อยล้าน พันล้าน
ข้างนอก ตามมา
ตามมา
ที่เขาชอบ อยู่บนดอยเหรอสวนผักเลย
นี่อยู่บนดอย ตีนเขา ตีนดอย ตีนดอย นี่ตีนดอย นี่ลูกเล็ก นี่ตีนดอย
นั่นคือนี่
นี่ก็ใหญ่ คัดลูกใหญ่กิน
ไปเก็บข้างในเลยลูกใหญ่อ่ะ
ตามตะกล้องมา เรียกตะกล้องตามมาดิ
ตะก้องตามมา
ไป
ตะก้องตามมากินอย่างเดียวเลย มันหวานอร่อย กรอบ
เนื้อเนี่ย
ตามมาขึ้นมาดูข้างบน อืม ดูต้นนี้ดิ อืม อืม ดูดิ โอ้ เป็นพวงเลย ดู ดูกิ่งนี้สิ
ข้างนอกเลย
เยอะไหม ลูกใหญ่มาก ชิมหน่อยได้ไหม เดี๋ยวดูเนื้อก่อน ใครสนใจไหม
ชิมใส่กล้องเนี่ย กล้อง
ลูกใหญ่มาก หวาน อืม ยังไม่หมด ต่อมาต่อมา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  มาอีก
พุทธเหนือพุทธกำเมือง สุดท้ายแล้ว นี่แหละที่สวน
นี่แหละที่สวน นี่แหละสวนลำไยปลามาแอวสวนลำไยวันนี้
เชียงราย
เด็ดก็ร่วงแล้ว <laughs> ชิมอย่างเดียวเลย มันอร่อยหวานกรอบ หวานกรอบ
เตรียมให้ลูกค้า โอเค
ง่ายหล่นไปเลย
ฝากช่องหน่อยดิ
ฝากติดตาม ยูสุไทยด้วยจ้า
ดูกล้องที่
ก็ดูแล้วอ่ะ มีกี่จะให้ดูกี่กล้อง
สองกล้อง
<laughs> มีสองตา
นี่ ตากล้อง ยูทูบไทย ช่องอะไรอ่ะช่อง ยูทูบ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ช่องอะไร ฮะ
ช่อง YouTube ยูสุไทย <laughs>
เข้ามา เออไม่รู้เรื่อง พูดชวนเขาเพราะ
เริ่มโมโหแล้วนะ
เออ ชักร้อนแล้วนะ ฝากดู YouTube ช่องยูสุไทยค่ะ ลำไยหวานหวานมาจากเชียงราย
กดติดตาม
กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ค่ะ
รับแล้วนะ
อืม
ทำไมล่ะ
เออ โอ้ยเยอะจริงๆเลย จะกินไม่ได้กินเนี่ยอยู่ที่มือหลายนานแล้วเนี่ย
เข้ากล้องนะก็พูดทำไม
ก็ตัดออกได้ไงทำไมจะตัดออกไม่ได้
บางต้นก็ติดข้าง เพราะว่า
เนี่ยเนี่ยนะวัน เสือนลำไย ครับ
ร้อนแล้ว
ครับยัง ยังเดินอยู่เลยเนี่ย